อีกหนึ่งเรื่องโอ้โหเมื่อวานนี้ก็ระทึกมากพี่ต้น
โอ๊ย คุณ ต่อหน้าต่อตาอย่างงี้ไม่ระทึกไม่ไหวนะคะ
ค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงของเจาะจุดแจมสักประมาณห้าโมงเย็นใช่ไหมนะคะคุณวิรยุทธ์กับคุณ
เออ ใช่ค่ะ จิตรพิสุทธิ์
อ่าเขาก็รายงานจราจรกันช่วงเจาะจุดแจมสำรวจสภาพการจราจรกันแล้วมีข่าวด่วนเข้ามานะคะ
ค่ะ แล้วก็เป็นสายด่วนด้วย
เจ้า ใช่เจ้าของรถเนี่ยคุณผู้ฟังคงจะได้เห็นนะคะ
เออ ค่ะ
นะคุณผู้ฟังเนี่ยที่เป็นเจ้าของรถเขาโทรมาบอกว่านะรถโดนขโมยไป
อืม
โอ้อยากจะให้ช่วยกันสกัดจับให้ด้วยนะคะ
อืม
แล้วล่าสุดยังไงพี่ต้นจับได้แล้วนะคะสำหรับโจรขโมยรถป้ายแดงเห็นบอกว่ามีประวัติป่วยเป็นจิตเวชด้วย
ใช
นะแล้วก็มีแมวติดไปในรถ
่ โอ้โฮอันนี้
สรุปว่าเขาห่วงแมวกันด้วยตอนแรกมีการโพสต์ตาม่หากันนะคะรถคันนี้แล้วก็ช่วยกันสังเกตแล้วก็ห่วงน้องแมวที่ติดไปกับรถด้วย
ใช อืม
แมวปลอดภัยดีนะคะแล้วก็จับได้แล้วด้วยสำหรับโจรขโมยรถป้ายแดงค่ะเห็นบอกว่ามีประวัติป่วยจิตเวชด้วยนะเรื่องนี้ค่ะต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะคะ
ใช่ อืม
กรณีที่มีรถเนี่ยถูกขโมย
ค่ะ
กลางศูนย์การค้าย่านรัชดาภิเษกนะคะมีคลิปเหตุการณ์ขณะผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถฝ่าวงล้อมไม้กั้นแล้วก็สิ่งกีดขวางออกไปแล้วก็มีเนี่ยรปภนะวิ่ง
อา อืม เจ้าหน้าที่วิ่งตาม
อ๋อจะสกัดจับกันในเบื้องต้นนะคะ
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของรถนะเขาเดินทางมาซื้อของแล้วก็สตาร์ทรถทิ้งไว้เพราะว่ามีน้องแมวอยู่ในรถ
ใช
เขาก็เอารีโมทไปด้วย
่ อา
อ่านะคะแล้วหลังเกิดเหตุนี้นะคุณผู้ฟังเขาขโมยผ่านหน้าไปเลยนะ
เนี่ย วิ่งอย่างงี้เลยนะคะ ตามคลิปที่เราเห็นเลย แล้วก็วิ่งตามกันนะคะ
ใช่ ถูกต้องนะคะแล้วก็มีพลเมืองดีเนี่ยขับตามไปช่วยด้วยนะคะเจ้าตำรวจด้วยหลังเกิดเหตุชุดสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางก็เร่งติดตามรถคันดังกล่าวค่ะนานกว่าแปดชั่วโมงเลยนะ
โอ้โฮ ค่ะ ใช่
จนกระทั่งไปพบรถยนต์ที่ถูกขโมยเนี่ยมาจอดอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยนาคนิวาสสิบหกแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวก็
ค่ะ อืม
ทำการเจรจาค่ะขอให้ผู้ก่อเหตุมอบตัวแล้วหลังจากเจรจานะก็พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้หญิง
อืม ค่ะ
อายุสามสิบเก้าปีจากนั้นก็ได้ควบคุมตัวไปโรงพักเพื่อสอบปากคำแล้วก็ซักถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุนะแล้วส่วนในเรื่องของการตรวจสอบภายในรถเนี่ยก็พบนะว่าแมวพันธุ์ไทยเพศผู้สีดำน้องมอตี้เนี่ยนะคะที่ติดไปในรถกับรถที่ถูกขโมยเนี่ยนะ
อืม
อยู่บริเวณใต้เบาะรถน้องไปหลบอยู่ใต้เบาะรถ
อืม
ปลอดภัยดีนะคะ
ค่ะ
ขณะที่พันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับสน.ห้วยขวางก็เปิดเผยนะบอกว่าในชั้นจับกุมผู้ต้องหาเนี่ยยังให้การวกวนไม่สามารถปฏิติดประต่อเรื่องราวได้เบื้องต้นทางฝ่ายสืบสวนมีข้อมูลจากทางญาตินะคะก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยมีประวัติการรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ขาดการรักษามานานกว่าหนึ่งปีนะคะในวันนี้เนี่ยตำรวจก็ได้ประสานขอข้อมูลประวัติการรักษาที่ชัดเจนอื่นๆมาให้เพิ่มเติมก็ทำให้ขณะนี้นะทางตำรวจยังไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้ค่ะต้องรอให้แพทย์ประเมินสภาวะทางจิต
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงนะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมีอาการทางจิตเวชจริงหรือเปล่า นะคะ แต่ว่าหากว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยสามารถกลับมาให้การได้ตามปกติ
อืม
พนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาสองข้อหาค่ะพี่ต้น
ใช่ สองข้อหาที่ว่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งเลยก็คือลักทรัพย์และทำให้เสียทรัพย์ค่ะ ซึ่งนอกจากรถคันดังกล่าวนะคะ ยังพบว่าระหว่างเกิดเหตุเนี่ยเราเห็นในคลิปตลอดเส้นทางเลยนะน้องออนนี่
อืม ค่ะ
มีผู้เสียหายอื่นๆเยอะเลยค่ะ แล้วก็สิ่งอื่นๆที่เสียหายด้วยนะ
อืม
อ่ะยกตัวอย่างเลยมีไม้กั้น
ใช่
แล้วก็แผงกั้นของห้าง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ เอ่อ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยวิ่งตามค่ะ จะช่วย
อืม
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ แล้วก็ยังมีรถของพลเมืองดีที่เขาพยายามจะเข้าไปช่วยเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รับความเสียหายตำรวจอีกนะคะ
อ๋อ
หนึ่งนายได้รับบาดเจ็บ ขณะที่เข้าไปสกัดจับในปั๊ม โอ้โหเรียกว่าเยอะเลย
อืม
ส่วนสาเหตุที่ผู้เสียหายไม่ได้ดับเครื่องรถนะคะเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าผู้เสียหายเจ้าของรถเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เข้ามาพร้อมกับน้องมอตี้
อืม
ซึ่งก็เป็นแมวพันธุ์ไทย
น้องแมว
น้องเป็นเพศผู้สีดำน้องมากับรถด้วยนะคะ ก็คือนั่งมากับเจ้าของแหละ
ค่ะ
ก็เอ๊ะเจ้าของบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อของนิดนึงถ้าดับรถเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอาจจะหายใจไม่ออกนะคะ
อ๋อ หายใจไม่ออกไงแมวอยู่ในรถ
ด้วยความเป็นห่วงก็เลยติดเครื่องเอาไว้นะคะ
ค่ะ
ซื้อของแค่แป๊บเดียว แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเอารีโมทกุญแจรถติดตัวไปด้วยนะคะ
อื ม
ขณะที่กำลังเดินเข้าไปจะซื้อรถเข้าไปในห้างเนี่ย เห็นรถของตัวเอง อ้าว เอ๊ะมันรถฉันนี่นะ ขับผ่านหน้าไปเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยตะโกนแจ้งให้เจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ช่วยสกัดจับตามคลิปที่หลายๆท่านได้เห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม ค่ะ
ทีนี้พูดถึงน้องมอร์ตี้ ออนิกา ห
อื่ม
วงเอาว่าใครเห็นเนี่ย เพราะว่าในโซเชียลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
นอกเหนือจากคลิป
เขามีการโพสต์ด้วย
ใช่ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ
ค่ะเนี่ยน้องแมวน้องมอร์ตี้คุณผู้ฟังถ้าติดตามอยู่ในโซเชียลมีเดียของเรานะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะ อันนี้คือภาพหลังจากที่ถึงถึงอ้อมอ้อมกอดของเจ้าของแล้ว มอร์ตี้ปลอดภัยนะคะ
เออ ค่ะ
โซเชียลช่วยกันแชร์นะคะ ทั้งช่วยแบบ
อืม
เอ้ยดูให้หน่อยนะ รถคันนี้ลักษณะแบบนี้ยี่ห้อนี้
อา มีแมวติดไปด้วยนะโดนขโมยไป
อ๋อ เห็นที่ไหนให้ข้อมูลด้วย จนล่าสุดเนี่ยนะคะ
ใช่
ทางโซเชียลเพจดังเพจหนึ่ง
เพจ อ่า อีซ้อขยี้ข่าวนะคะ
ใช
ขออนุ่ญาตพูดถึงเลย เพราะว่าอีซ้อเนี่ยเป็นการ มีการโพสต์เลยนะ ให้ช่วยกัน
ติดตามตลอดนะคะ
นะคะโพสต์ภาพข้อความระบุบอกว่า
ตอนประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที เจอน้องแมวแล้ว
ค่ะ
น้องแมวปลอดภัยดีนะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือมีการอัปเดตรูปของน้องมอร์ตี้
อ๋อ ค่ะ
นอนอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ถึงอ้อมกอดเจ้าของมาถึงก็นอนเลยนะคะ
อ๋อ
ทานอิ่มนอนหลับแต่ว่าน้องเนี่ยต้องใช้คำว่าเขาชื่นชมมอร์ตี้นะ
ค่ะ ใช่ไหม
พอเห็นคนแปลกเข้าไป
หลบ หลบ
ด้วยความสีดำของน้องอะ่ะ
อืม
แล้วอยู่ใต้เบาะคุณผู้ฟังถ้าไม่บอกว่ามีมอร์ตี้มองเห็นไหมคะดิฉันมองเห็นตาอยู่ข้างเดียวของมอร์ตี้
ตั้งแปด ชั่วโมงนะ ที่เขาตามส่กัดจับกันกว่าจะเจออะ
ใช แล้วน้องก็คือไม่ตกใจไม่กระโดดหนีไปไหนแต่หาที่หลบนะคะ
ค่ะ เออ
สุดท้ายเนี่ยแหละ น้องปลอดภัยนะคะ ใครที่เป็นห่วงทั้งรถนะคะ ตอนนี้จับได้ละทั้งผู้ที่ขโมยไป
จับได้แล้ว
แล้วก็รถถึงเจ้าของแล้วนะคะ แล้วก็มอร์ตี้ก็ปลอดภัยดีเอาว่าเรื่องนี้ ตอนนี้ก็รอแค่เพียงว่าตัวของผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยนะคะ
อืม
จะออกมาจากโรงพยาบาล
ใช่เพราะว่า
เมื่อไหร่